โชคจะมาทำน้ำราด ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เห็นไหมใช้ใช้กะทิหนึ่งกล่องนี่แหละ เพราะว่ามันจะกินแค่จานเล็กๆนิดเดียวนะคะ เพราะว่ามันมีข้าวเหนียวมูนที่เหลืออยู่ ทีนี้แม่โชคก็จะมาทำนี่เราก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยว ก็ไปเปลี่ยนชุดมาเพราะว่าอากาศมัน เย็นนิดหน่อยดู เย็นนิดหน่อยแต่โชว์ความเซ็กซี่นะคะ ดูค่ะ <laughs> รักเนาะเห็นไหม ซูนิดนึง นะ จิกจิกจิก พอจะได้ไหมคะ <laughs> พอจะได้อีกไหมผัวน่ะถาม <laughs> ถามใครถามตัวเองนี่แหละค่ะ ได้อยู่ค่ะ ถ้าผัวทิ้งก็ได้อีก แน่นอนนะคะ <laughs> ประมาณนั้นผัวก็เหมือนกันนะ ถ้าเราเอี้ยๆกับเขาเขาก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวนี้เจ็ดแปดสิบยังไม่ไม่ถือว่าแก่นะยิ่งอยู่ที่นี่นะเจ็ดแปดสิบปึ้งปั้งนะจะบอกให้เขาสับฟืนนี่ปักปักแข็งแรงกว่าเราอีก เรื่องจริงนะ เรื่องจริงค่ะฝรั่งนะเขาแข็งแรงถ้าผู้หญิงผู้ชายนะ ยิ่งผู้หญิงก็ยิ่งแข็งแรงอยู่ใหญ่เลยเนาะ ประมาณนั้นเรื่องจริงค่ะนี่พูดเรื่องจริงไม่เล่นแล้วเล่นนะ เพราะว่าบางคนบอกว่าอยากได้ผัวแก่ๆผัวอะไรแบบนี้นะคะผลสุดท้ายแล้วเราก็มางอมกับเขาก็มี เพราะว่าเขาแข็งแรงคนที่นี่ไม่รู้เพราะอะไร สายพันธุ์กล้ามเนื้อหรือเปล่าไม่รู้ แดด เอาไปมันดอกม่วงอกล่องบ่ค่ะเบิง มาจากเมืองไทยจริงๆเขาเขียนมาจากเมืองไทยถ้าถ้าอร่อยไม่ช่วยจะกลับไปซื้อเนี่ยวันศุกร์เนี่ยใช่ไหม เออ ไปซื้ออีกเนี่ย ถ้าอร่อย นี่จะเปิดให้ดูเลยนะ จะทำข้าวเหนียวมะม่วงทำพอนิดเดียวเท่านั้น ประมาณนั้นแหละค่ะ เปลี่ยนชุดมาแล้วเมื่อกี้นี่มัน บักม่วงเอียง มันสุกเลยไหมหอมหอมเขาบอกม่วงอกล่องนี่ไหมเออ ถ้ามันดีโลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อืม ก็ประมาณตีให้โลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตีให้เบาๆก็ สามร้อยกว่าเนาะตีเบาๆ เพราะว่าไม่โชคตีเงินไม่ค่อยเก่ง เอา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 ต่ำสุดเลยแหละ เหมือนเวลาไปซื้อของไม่ค่อยคิดว่าเป็นเงินบ้านเราเท่าไหร่อย่างเงี้ย จริง มันก็คิดเป็นเงินที่นี่ เหมือนเราได้เงินเดือน เท่านี้เราคิดเป็นเงินบ้านเราเท่า เป็นเงินที่ใช้อยู่ที่นี่อ่ะไม่คิดไปตบบ้านเรา เพราะว่า เราซื้อของเราซื้อเงินของที่นี่อะเนาะ มันก็ถือว่าน้อยเงินเดือนไม่โชคนะ ถ้าถ้าตัวคนเดียวอยู่คนเดียวก็อยู่ยากเหมือนกันนะอืม อันนี้มีผัวคุ้มกะลาหัวเพราะว่า เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่า เนาะ เงินเดือนไม่กี่หมื่นบ้านเราใช่ไหมโอเค ประมาณนั้นแหละค่ะ <laughs> อยู่กับผัวดีๆแล้วใช่ไหม <laughs> เอาโซ่บอกมจะมาปอกมะม่วงให้ดูค่ะดูชุดไม่ชอบก็ไปใส่ก้อนแล้วล็อกผู้ชายมากินข้าวกินปลากินของหวานของข้าวก็ว่ากันไปเนาะล็อกประตูทีนี้ผู้ชายเข้าห้องแล้วล็อก <laughs> ปิดไม่ให้ออก เดินนิดนึง ไม่ต้องใส่มากโอเค ตัดความแบบ หอมแบบนี้ มันถ้ามันดีไม่โชคก็จะไปซื้ออีกกะทิมันร้อน น้ำกะทิ โอเคม่วงมันดีเนาะ ก็จะไปซื้อพวกนี้อีก มันเหลืองดีค่ะแต่มันจะแบบว่าดีไหมเราไม่รู้ เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวออกมาก่อนนะ ค่อยได้กิน ไม่ได้ใส่มะม่วง เดี๋ยวให้ดูโอเคมันร้อน <laughs> บางอย่างก็จะปอกเอาแล้วก็รอข้าวเหนียวมันเย็นด้วย แล้วก็จะ ลองดูว่ามันจะยังไง จะทำสองแบบ ของเงินที่จะเสิร์ฟผู้เบา ปาดให้ดู มะม่วง เนื้อมันสวยอยู่แต่มันต้องเอาไว้สองวันก่อนเลย อันนี้ใจร้อนเกิน มันจะได้สุกงอมกว่านี้แต่นี่เราอยากกินก่อนไง โอเค ก็จะได้ไปซื้อใหม่พรุ่งนี้ไม่อยากรู้ มันอร่อยอยู่แต่ว่าต้องรอให้มะม่วงมัน เอาไว้อีกสองวันดีเนี่ยว่า มัน โอเค อร่อยอยู่มะม่วงได้ได้ได้มะม่วงนี่ได้อยู่ อืม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ <laughs> ผัวกับเมียกินผลไม้มีคนก็เค้กกับผลไม้เดี๋ยวจะตัดอีกแบบหนึ่ง ปอกอีกแบบหนึ่งปอกบางๆหน่อย มีดไป อีกอันนึงไปไหน เอาออกมาอยู่นะ มันจะเข้ามาอันนี้มันใช้บ่อย มีอันนึงไม่ใช่ไม่ใช่นี่ นี่อันนึง ไม่ค่อยแน่ใจว่า เอาไปไว้ไหน โอเคข้ามผ่านข้ามผ่าน มันจะเสียเวลา มะม่วงมันแบบว่าเราต้องปอกให้มันบางๆอะเนาะแต่ว่าอย่างว่าไม่ช่วงไม่ใช่ หนา ต้องปอกบางๆทุกอย่างมันแพงกิน กินมันเหมือนกับอันที่เขาพูดน่ะ อยากกินเพราะเปลือกในอยู่เมืองนอกมันก็พอถึงขนาด มันใกล้เกินขยับเข้ามาใกล้ๆ อืม โอ้ได้อยู่ เดี๋ยว แล้วจะราดน้ำให้ดู โอเค เห็นไหมคะข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเห็นไหม โอเค ประมาณนั้น โอเคลงน้ำให้พอก่อน พอให้ลงหมดก่อนรู้สึกแล้ว พอพอคำลาข้าวเหนียวมะม่วงนี่เห็นปะคะลืมกดเมื่อกี้นี่ก็ได้ อืม นี่ก็ยังไม่ได้แล้วเธอเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะราดคู่กันไปเลยเนาะ ราดได้เด้ออัน เอาเอานี่ออกก่อน จะราดให้ดูเนาะได้ทำแล้วก็ เออประมาณนั้น <laughs> น้ำกะทิมันมาแตกติคือไหนโอ้เนาะเอาเถอะ ประมาณนั้นแหละค่ะ กะทิมันมาแตกอืม กินได้แต่ก็เสียอยู่ได้เนาะโอ้ไป ในช่วงตีกะทิมาแตกคือไหน สิแม่น เสร็จแล้วค่ะ จะโรยให้ดูอีกแล้วเนี่ย กะทิมัน มันเป็นก้อนอยู่นะ ถ้าว่าเอาให้ไปแล้วก็ได้ เอาลงตรงนี้ ตามสภาพนะคะเนาะ เป็นข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้นะเนี่ย อ่ะได้แล้วค่ะเอางี้แหละพอละ สวัสดีค่ะแล้วพบกับแม่โชใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะมาดูใกล้ๆเลยค่ะมาดูใกล้ๆดูใกล้ๆไม่เป็นไรหรอก ทุกอย่างมันผิดพลาดได้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ อืม โอ้เสียงมอเตอร์ไซค์ขนาดปิดประตูแล้วนะ เอารถเอารถลุยลุย ดู มันเป็นตั้งวาเนี่ย ผู้เบานะมาโพดกระดอนนะ <laughs> แดดมันเริ่มออกเมื่อกี้คนก็เดินออกกำลังกายกันเห็นไหม โอเค ไม่เนาะ งั้นกลับมาทางของเราดี